เอเก สอเอเข
คอเอเค
คอเอเค
เออ
ชอเอเช หอเอเหไม่เห็นเท
อืม
ปอเอเปไม่โดเป้
อืม ขออาขา
ขออาขากอเอเก ขาเก
อ่า
กอเอเกลอเอเล
รอเอเร
รอเอเลเกเร
อ่า
หอ
วอเอเว
วอเอเว
ลออาลา
ลออาลาเวลาตออาตาตอ
ขอเอเข
ขอเอเข ตาเข คอเอเค
หออาหา
หออาหาเห
เข
หา
หา
ไม่นี้ตัวอะไร
หอหีบ
นี่
สะอาไง
มันสามอันเป็นวงกลมอะ
อืม
ทอ
ทออะทะ
ทออะทะ ลอ
ไหนแม่ดูสิ
รอกับสระเอ
สระเอลอลิงไง
ลอเอเล ทะเล
อืม
ทอเอเท จอยออายา เท ยา วอเอเว
ทออีที
ทออีที
เวท
เวี ที หอเอหี
ไหน เออหอนกฮูก
หอ
หอเอเห
หอเอหี
หอเอเห
หอเอหี
หออาหา
หออาหา หีหา
อ่า
เนี่ย
อ่ะ ซออูซ
ซอโอโซ
ู ซอเอเซ
ซอเซ
โซเซ
โลเซ
ทอเอเท
ทอเอเท
นออำนำ
นอ นออำนำ
นออา นออานำ
นำนออำ
เทน้ำ
เทน้ำ
เออสะกดก็ยังไม่ค่อย
นะครับแต่ลมได้ไหม
พอ ฮะ
แต่ลมได้ไหม
พอเอเพดออานอดะ
อัน ที่นี่นี่
เพดาน
เพดาน
กออางอกลาง
กออางอกาน
กอเองอเกง
กอเองอเกม
กางเกง
การเกณฑ์
อะไร
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเป็นสลามเนี่ย
บอกให้เขียนชัดๆ
แม่ขอไข่ แล้วก็
นี่ขออีนอข
ขี
ด
ขี
สอเอนอไม่โท
อิน เส้น
เออ ขีด
เส้น
เออ
รอเอเล ไม่เอเล
รอ เลที่ไหนรอเอนอ
รอเอ็น
ไม่เอกเล่น
รอเอนอไม่เล่น กอเอนอ
กอเอมอ กอเอมอเกม
เอนอ เกม
เล่น
เกม
รอ เองอไม่เอกเกรง
เออ เกม
โอเร่งเร่ง
เล่น
รอ เอ
รอ
งอไม่เอกเร่ง
เล่น
รออีบอ รออีบออะไร
บอเล่น
รีบเร่ง
รีบเล่น
เร่งรีบ เร่งรีบ
เร่งรีบ อุ้ยมันกระโดด
พอเอ
อะไรนะ
พอเอลองอเพลง
เอ เพลงฟังเพลง
อหืออ
อ
เอกอ
กอเพลง
เพลงเพลงเอก
เพลงเอก
ตอ เอนอไม่โทเต้น
เต้น
รออำรำเต้น
ลำ เต้นลำ
ตอวอไม่หันอากาศ
แม่นกา
ตอตัว
โต
ลอเอคอ
ลอเอคอ
ลอ ลอเอคอตัวเลข
ตัวเลข
หนูสะกดด้วยติลูก
ครับ กอ ขอเอเข
คอเอดอ
คอเอนอเคน
เค ดอแอนอแดน
ตอเอนอแดน
เขต
เขตแดน
ดออีด
ดีออีนี
ดอเอนอเดดอเอนอไม่เอก
เด
ดีเด่น
ดีเด่นอยู่ติ่งไหนแล้ว
ลอ
ลอ
เอนอไม่เอกเล่น
เล่น
วอ อาวอไม่เอก
เล่น เว้น
เล่นวาด
เว้นวาด
ใช่ ปลอลอวอเปลว
ลอ เปลว
เปลวไฟ
เปลวไฟ
ขอองอ
ขออง